Women's Talk. Women's Talk. Women's Talk.
แซ่บแว้ว ร้านอาหารอีสาน เอแบคบางนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกครั้งในรายการ Women's Talk Talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วๆ
ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง True for You ค่ะ
กลับมาคราวนี้มีของดีๆมาบอกต่ออีกแล้วจ้ะเฟิร์น
พูดมาเฟิร์นรอฟัง
คราวนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับของหวานค่ะ
อของหวานขนมงี้เหรอ
ใช่เป็นขนมแล้วก็อาหารนะที่ปกติที่เราอาจจะต้องบินไปกินไกลถึงญี่ปุ่นแต่คราวนี้ไม่ต้องไปไกลแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเปิดสาขาที่เมืองไทยแล้วค่ะ
ที่ไหนเนี่ย
อ่าอยู่แถวแถวเอกมัย ชื่อร้านว่า Happiness Premium Sweet and Bar ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะในช่วง Talk of the Town ค่ะ ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ こんにちはแหมทักทายกันแบบนี้นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นละสิ ไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วตอนนี้นะคะ โบอยู่ที่ถนนเอกมัยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะโบอยู่ที่ร้าน Happiness Premium Sweet and Bar นั่นเองค่ะทำไมถึงต้องทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นเหรอคะ เพราะว่าร้านนี้ค่ะ ต้นตำรับของเขาค่ะอยู่ที่เมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเปิดมาแล้ว ห้า สาขาด้วยกันนะคะ ซึ่งสาขานี้ค่ะที่เอกมัยนะคะ เป็นสาขาแรกของเมืองไทยเลยแหละค่ะ และการันตีเลยนะคะ ว่าอาหารที่นี่นะคะ เหมือนที่ญี่ปุ่นเด๊ะๆเลยค่ะอื้อหือพอพูดถึงนะคะ ได้กลิ่นอาหารโชยมาก็อยากจะลิ้มลองแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนจะไปลิ้มลองเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดูรอบๆร้านก่อนนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ display ของจิวเวลรี่ที่ทำด้วยมือค่ะ หรือว่า handmade jewelry นะคะ โดย artist ชาวญี่ปุ่นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่ display ไม่ได้แค่วางให้ดูเฉยๆนะคะ แต่ขายด้วยค่ะ <laughs> ซื้อมาแล้ว สอยมาแล้วหนึ่งคู่ <laughs> สวยไหมล่ะ อื้อหือคุณผู้ชมคะ เวลาที่โบรอคอยก็มาถึงแล้วล่ะค่ะ แหมมาแล้วไม่ชิมก็มาไม่ถึงที่สิคะ เริ่มจากจานแรกนี้เลยค่ะ นั่นก็คือทากานะพาสต้านั่นเองนะคะ ซึ่งในจานนี้ค่ะก็จะมีผักดองนะคะ ผัดกับปลาแซลมอนบดแล้วก็กับพาสต้าผสมกันนะคะ จานนี้นะคะชื่อว่าทาราโกะพาสต้านะคะ ซึ่งเป็นอาหารฟิวชั่นนะคะ ความผสมผสานของ Western ในตัวเส้นพาสต้านะคะ กับความเป็นญี่ปุ่นค่ะ กับไข่ปลาเมนไตโกะนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของเมืองฟุกุโอกะเลยล่ะค่ะ นี่สุดท้ายนะคะบาโลเนเซ่พาสต้าค่ะ ซึ่งเป็นหมูบดนะคะ รวมกับผัดรวมกับพาสต้า แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีชีสโรยนะคะ ทานของคาวเสร็จนะคะก็จะต้องหิวน้ำใช่ไหมคะคุณผู้ชม แนะนำนี้เลยค่ะ ดับกระหายนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะ Japanese Momo Soda นะคะ หรือว่าลูกท้อขาวญี่ปุ่นผสมโซดานั่นเองค่ะ อืมสดชื่นน่ะ คือมันมีความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีความซ่าของโซดานิดๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วขอชิมของคาวก่อนนะคะ โอ้โห ในเมื่อตอนนี้เราเริ่มจะแน่นท้องกับของคาวไปแล้วนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนรวมถึงทั้งโบนะคะ จะมีการแยกกระเพาะสำหรับของหวานไว้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้นะคะ ของหวานได้อยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ เห็นแล้วก็น่ากินไม่รู้จะเริ่มจากอันไหนก่อนเลยนะคะอ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นอันที่อยู่ตรงหน้าโบพอดีนะ ก็คือ fresh fruit pancake ค่ะ ซึ่งทางร้านกระซิบมานะว่าแป้งของการทำแพนเค้กอันนี้เป็นสูตรพิเศษนะคะ บวกกับนี่พวกเบอร์รี่ต่างๆ กับผลไม้สดต่างๆนะคะ และที่เด็ดก็คือราดด้วยซอสคาราเมลนะคะทำให้การผสมผสานของความเปรี้ยวๆของผลไม้หวานๆของผลไม้และความหวานของคาราเมล กับแป้งแพนเค้กสูตรพิเศษอันนี้ผสมกลมกล่อมไปด้วยดี อันนี้ค่ะ อันนี้คือความผสมผสานของความเป็นต่างชาติความเป็น Western นะคะกับญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ เวลาเราพูดถึงญี่ปุ่นใช่ไหมเรามักจะนึกถึงชาเขียว และจานนี้แหละค่ะจะให้คุณได้ลิ้มรสถึงชาเขียว บวกกับ French toast นะคะ เป็น signature ของญี่ปุ่นผสมผสานกับความเป็น Western นะคะ บวกทั้งไอศครีมวานิลาและถั่วแดง ว่าแต่ตอนนี้นะคะ อยากจะลิ้มลองแล้ว เริ่มจากอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะแพนเค้ก ของคาวก็ไปแล้ว ของหวานก็ไปแล้ว ตบท้ายด้วยชาร้อนๆให้ข้างในเรามันอุ่นซาบๆดีกว่านะคะ เฮ้ยมีรูด้วยค่ะ มีรู แบบนี้มันต้อง hole in one กริบ กริบจ้า อืม สมแล้วนะคะกับเป็น signature ของที่นี่นะคะ เพราะว่านี่ก็คือ Happiness Tea นะคะ ดื่มไปแล้วก็รู้สึกถึงความ happy กรุ่นอุ่นไปถึงในท้อง นอกจากที่นี่นะคะจะมีอาหารที่อร่อยแล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็ดีดีค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่นะคะตกแต่งโดยสไตล์ loft ค่ะ และนี่เลยค่ะสิ่งที่โบชอบมากๆที่สุดของร้านนี้นะคะ ก็คือฝาผนังค่ะ เพราะว่าฝาผนังเหล่านี้นะคะ ได้รับการวาดจากศิลปินชาวญี่ปุ่นค่ะ และการเดินทางมาที่นี่นะคะง่ายๆเลยค่ะ ก็คือลง บี ที เอส เอกมัยนะคะ แล้วก็นั่งรถต่อมาที่เอกมัยซอย สิบเอ็ด ค่ะอานานาเฟิร์นอิจฉาเด้อดกินเลย เดี๋ยวซื้อไปฝากนะ เป็นไงบ้าง น่ากินไหมล่ะ
น่ากินมากๆเลยนี่ไม่ต้องไปไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะ
อืม
อยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่กรุงเทพก็ได้กินแบบขนมน่ารักน่ารักแบบสไตล์ญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
ได้เลย
ไอ้กินนะไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ตอนที่อยากที่จะให้มัน burn ออกมาหรืออยากที่จะให้ผอมมาสิ
อืม
มันยากอ่ะ
แหมเดี๋ยวนี้ก็ออกกำลังกายสิ จะไปยากอะไรวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเอง
ออกกำลังกายใช่ไหม
ออกกำลังกาย อืม
รู้ใจมากๆพูดถึงการออกกำลังกายวันนี้เฟิร์นมีการออกกำลังกายแนวใหม่รับรองเลยว่าต้องถูกใจสาวๆที่ดูรายการ Women's Talk แน่นอนแต่ไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงหน้าในช่วง Passion ค่ะและในช่วงนี้เอางี้ดีกว่าพอพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายพี่โบตามจริงแล้วเนี่ยวิธีการออกกำลังกายเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะแล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะชื่นชอบแบบไหน
อืม อือหือ อืม ก็จริงนะมันมีให้เลือกเยอะก็จริง แต่ว่าพี่ว่าอย่างบางอย่างเนี่ย พี่ก็ไม่ชอบเพราะรู้สึกว่ามันเบื่อมันไม่สนุกมันแบบว่าเฮ้อทำเดิมๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้เฟิร์นจะแนะนำพี่โบค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งในรูปแบบนี้เนี่ยรับรองเลยนะว่าได้ทุกสัดส่วนและนอกจากนั้นนะยังมีการแบบออกสเต็ปลีลาเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วย
อืม ไอ้ยะ
น่าสนใจไหม
น่าสนใจมาก
อ่ะเฟิร์นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วง Passion สนับสนุนโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส
คุณผู้ชมคะในช่วง Passion วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาคุณผู้ชมมาพบกับการออกกำลังกายที่รับรองเลยนะคะว่าเราจะได้บริหารร่างกายทุกสัดส่วนเลยนะคะซึ่งการออกกำลังกายชนิดนี้เรียกว่าการเต้น pole dancing นั่นเองค่ะจะเป็นยังไงนั้นตามเฟิร์นมาดูกันเลยคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่กับคุณครูที่จะมาสอนเฟิร์นเต้น pole dancing ที่เรียบร้อยแล้วนี่เฟิร์นอยู่กับคุณครูมาเรีย มาร์ตินสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูขาพูดถึง pole dancing ก่อนเลยดีกว่าครับจริงๆแล้วมันมันคือกีฬาหรือว่าการออกกำลังกายประเภทอะไรคะ
Pole dancing เป็นศิลปะชนิดหนึ่งนะคะบางคนก็จะเน้นเป็นกีฬามากกว่า
ค่ะ
บางคนก็จะเน้นเต้นมากกว่านะคะ
อืม
เป็นแล้วแต่เรา
อืมการออกกำลังกาย pole dancing หรือศิลปะการแสดง pole dancing เนี่ยก็คือเราจะสามารถบริหารทุกสัดส่วน
ได้ค่ะ เพราะมันเป็น ใช้ทุกส่วนของร่างกายเรา
แต่อย่างที่เฟิร์นเคยเห็นในคลิปวิดีโอหรือในทีวีเขาเต้นกับเสา
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะดูแบบคนไทยเราอย่างนี้เต้นดูเสาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือ คือเราต้องคิดอย่างนี้ มันเป็นแค่อุปกรณ์
อืม ค่ะ
เราจะทำยังไง มันแล้วแต่เพลงที่เราใช้ เราจะเต้นออกแนวคลาสสิกก็ได้
อืม
contem ก็ได้
ค่ะ
เราจะเต้นแบบเซ็กซี่ก็ได้เราจะเต้นแบบว่าเอาแต่ออกกำลังกายก็ได้ซิทอัพบนเสาอะไรเนี่ย
อ่า
มันแล้วแต่เราจริงๆ
แล้วจุดเริ่มต้นคือมันมาจากอะไรประวัติความเป็นมาของ pole dancing เนี่ยค่ะ
จริงๆแล้ว pole dancing เนี่ย ถ้าเราดูในหลาย ๆ ประเทศ
ค่ะ
เขาจะมีเสาของเขา อย่างเช่น เสาจีน
สาวจีนจีนนี่จีนเขาก็เต้น
เสาอินเดีย
pole dancing ด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันจะเป็นอีกแบบอีกแนวหนึ่งเลย
อินเดียอะไรเงี้ย
แต่ว่าคือเราก็จะพัฒนามาคนก็จะเอามาผสมนู่นผสมนี่
คะ
แล้วมันก็จะกลายเป็นเหมือนที่เราเห็นวันนี้
อ่า แล้วการเต้น pole dancing นี่มันต้องอาศัยทักษะทางด้านอะไรบ้างคะ
จริง ๆ แล้วไม่ต้องมีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้
อ้าวโอ้โหแต่มันต้องมีความตัวองค์ตัวอ่อนอะไรอย่างงี้หนูนี่แข็งทื่อหมดเลยนะ
ใช่ ไม่ค่ะ มีแชมป์โลกบางคนเนี่ยนะคะ ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนเลย เรียนแต่ pole เนี่ยแหละค่ะ
แต่เป็นแชมป์โลก
ใช่
อย่างนี้อย่างหนูนี่ได้เลย
สามารถเลยค่ะ
ทุกเพศทุกวัยสามารถเล่น
ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
หนูพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมละอย่างนั้น
ครูพร้อมที่จะสอนหนูยังคะ
เรามาเริ่มกันเลย
มาเลยไหม
โอเคนะคะ โอเค ท่าแรกนะคะ ตัวนี้เรียกว่า illusion เป็นท่าเอ่อใช้ต่อท่านะคะ เรียกว่า dance transition ค่ะอ่ายืนข้างเสานะคะ
ค่ะ
เอ่อแขนขวาขึ้นสูง สูงที่สุดที่สูงได้นะคะ ยืดขึ้น ยืดขึ้นสูงแล้วดึงตัวออกนะคะ เหมือนกับว่ามีใครดึงเราห่างออกไปจากเสา ทีนี้ทิ้งน้ำหนักมาข้างหน้านะคะ ขาออก รอบเสา แล้วลง อ่าลองดู
เนี่ย
ยืดตัวออกให้ตรงนะคะ ขึ้น ทิ้งตัว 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 หมุนรอบนั่นละ
โอ้ยยังก๊อกเลยอ่ะยังไงอะ
แล้วลง ดึง ดึงออกเยอะๆนะคะ เหมือนว่ามีใครส่งตัวเราออกนะคะ ขาออก แล้วก็ทิ้งตัว ดึงขารอบเสาให้ครบวงนั่นละนั่นละตัวตรงนั่นละเริ่มให้มันยากกว่านี้นิดนึง
โอ้ยยากขึ้นนี่ก็ยากแล้วนะเอายากกว่านี้เหรอคะ
นะคะ ตัว เอายากกว่านี้
มา
ทีนี้ตัวนี้เรียกว่าตัว spin นะคะเป็นตัวหมุนรอบเสานะคะทำให้ดูก่อนแล้วอธิบาย
สปิน ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะ ตัวนี้ตัว basic หรือว่าอ่า
ค่ะนี่ basic เหรอคะเนี่ย
basic เรียกว่า basic inside leg hook คือใช้
เบส
ขาในเกี่ยว แล้วลง
โอเคค่ะครูคะสวัสดีค่ะหนูกลับแล้ว
นะคะ โอเค มา
โอ้ย
ลองดูนะคะ
ยังไงนะ
คล้ายๆท่าแรกนะคะ แขนข้างขึ้นสูงก่อน แขนนอกหรือแขนซ้ายแล้วเนี่ยจับนะคะ ทีนี้ขาเราที่ใกล้เสาที่สุดยืดออกนะคะ เราให้ตัวดึงออกไปด้านข้าง ทีนี้เราจะต้องเกี่ยวขากับเสา แล้วดึงแล้ว push นะคะ ดันด้วยขานี้ต้องทำพร้อมกัน ไม่ใช่เกี่ยวก่อนเราไปนะคะ
อ่าอ่า
ทั้งเกี่ยวทั้งดันเวลาเดียวกันนะคะแต่ออกดันออกแล้วเกี่ยวพร้อมกันนะคะ โอเค ลองดู เกือบละอ้าเกือบละเกือบละได้รอบหนึ่งไม่แล้วอ่ะเอาอีกสักอีกสักท่าหนึ่ง
วิมา ได้ค่ะ
นะคะ อ่าตัวนี้เรียกว่า fan kick นะคะ
แฟนคิก
fan kick
โดนประจำเลยค่ะเวลาพูดจาไม่ดีคิกอ๋อคนละแฟนกันใช่ไหมคะ
นะคะ นะคะเดี๋ยวทำให้ดูก่อน
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอธิบายนะคะ
คำนึงถึงหนูนิดนึงนะคะ
ตัวนี้ไม่ยากมาก นะคะเชิญ
อ๋อ
สะโพกขวาอยู่ข้างหน้าเสาแขนในขึ้นสูง ทีเนี้ยให้เสาเข้ามาอยู่ในรักแร้เรานะคะ
อืม
ทีนี้ต้องดึงลงใช้ช่วงนี้บีบนะคะตัวนี้จะเป็นตัวล็อกให้เราอยู่แขนนอกเกาะ นะคะทีนี้อยู่ตรงนี้แล้วปักเสาลงนะคะอย่าอย่านึกว่าเราดึงตัวเราขึ้นตัวเราหนักปักเสาลงนะคะขาก็คือเริ่มขาในก่อนที่ขาข้างนี้
ค่ะ
ถึงพื้นเตะขาข้างหนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นนะคะอ่าลองดูนะคะนะคะขาขึ้น นะคะแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็หมุนตัวหมุนตัวอ่า นั่นแหละดีมาก นะคะ
<laughs> มา
ทีนี้ขอขาตรงกว่านี้นะคะตอนนี้ขางออยู่ยืดให้ตรงนะคะอ่าอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะถ้าสมมุติว่าจะรอให้เฟิร์นเนี่ยทำได้เนี่ยคงต้องรอกันอีกนานเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่รู้ว่า pole dance เนี่ยมันเต้นกันยังไงอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เฟิร์นขออนุญาตเดี๋ยวเฟิร์นไปพักซ้อมก่อนแต่เดี๋ยวเฟิร์นให้คุณครูเดี๋ยวคุณครูขอโชว์ pole dance แบบเต็มรูปแบบให้กับคุณผู้ชมได้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ โอเค ได้เลย
น้ำมันนวดแขนด่วนเลย คุณผู้ชมคะอยากจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถูกใจเฟิร์นมากๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยการแสดงอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศิลปะที่ทั้งมีความงดงามทั้งมีการได้เขาเรียกว่าอะไรปลดปล่อยจินตนาการแล้วก็ยังมีการออกกำลังกายเรียกได้ว่าได้ทุกสัดส่วนเลยวันนี้เฟิร์นก็ต้องขอขอบคุณครูมาเรียมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นี้ด้วยนะคะสถาบันสอนเต้นรำนานาชาติรำปุรีค่ะเออคุณครูคะถ้าสมมติว่าคนทางบ้านเขาสนใจอยากที่จะมาแบบเรียนที่นี่ทำยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ ดูทางเว็บไซต์เลยได้นะคะหรือว่า Google ได้เลยนะคะหรือว่าโทรมาที่โรงเรียนได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีคนแนะนำว่าเราควรเริ่มเรียนจากคลาสไหนนะคะ
Google เลยนะ Google อ่า หนุ่มๆอยากมาเรียนได้ไหมกับคุณครู
อ๋อได้เลยค่ะได้เลย
ได้เลยนะ ได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณครูมากๆนะคะไปเลยเรากลับไปช่วง
ขอบคุณมากค่ะ
Beauty Secret กันต่อเลยดีกว่าไปเลย
หืมนี่ถือว่าใช้เวลาน้อยแล้วก็ได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนแล้วก็น่าจะ burn ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่เลยพี่โบใช้เวลาไม่นานนะจะจะบอกเลยเฟิร์นเหงื่อออกพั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 กทั่วตัวเลยและที่สำคัญนะยังได้เปิดเพลงแล้วแบบโอ้โหลีลาออกอารมณ์ตามเพลงด้วยอ่ะ
เออ เตี้ย เออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option หนึ่งสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายแบบว่าที่ไม่ใช่แบบเดิมๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สนุกด้วย
ถูกต้องเลยและในช่วงหน้านะคะไม่เดิมแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามเนี่ยมาให้เทคนิคความงามในด้านไหนนะคะติดตามช่วงหน้าในช่วง Beauty Secret ค่ะ
สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิ สีลมคอมเพล็กซ์
และตอนนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามก็มารอให้ความรู้คุณผู้ชมอยู่แล้วในช่วง Beauty Secret ค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
ช่วง Beauty Secret.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่มาซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ในรายการ Women's Talk ค่ะ ในช่วง Beauty Secret นะคะ วันนี้พี่มาซี่มี trick เด็ดๆอะไรมาฝากสาวๆ ติดตามชมกันดีกว่าค่ะ แต่วันนี้ขอบอกเลยว่า trick นี้เด็ดมากเลยค่ะสำหรับสาวๆที่ prop เยอะนะคะ จะทำให้สาวๆ prop เยอะเนี่ยได้ใช้ prop ที่ซื้อมานะคะ มาติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เตรียม prop มาก่อนเลยค่ะ มีอะไรควักออกมา นี่เลยค่ะ พี่มาซี่เชื่อเลยว่าสาวๆทุกคนต้องมีติดกระเป๋าแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะ มันคือ มันคือ นี่เลยค่ะสาวๆกิ๊บติดผมนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าจะติดผมยังไงให้ดูน่ารักคิคุอโนเนะนะคะ ก่อนอื่นนะคะสาวๆค่ะ เตรียมผมกันเลยค่ะ ฝั่งนี้ ถ้าเกิดต้องการให้มันตรงก็ปล่อยตรงได้นะคะ แต่พี่มาซี่อยากจะ curl ผมนิดนึง ให้มันดูมีอะไรนิดนึงอะค่ะ ก็ curl ผมก่อนค่ะ จับม้วนเยอะๆเลยนะคะสาวๆ เพื่อบางคนแบบว่ารีบอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาที่จะทำผม curl เลยค่ะ แล้วหลังจากที่เราม้วนผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทรงผมประมาณอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็หยิบกิ๊บมาเลยค่ะหนึ่งตัวเพื่อเป็น guideline ของเราก่อน ตัวแรก เริ่มจากการเก็บจากตรงนี้นะคะ สาวๆขาเราจะบิดเป็นเกลียวก็ได้ค่ะ หรือไม่บิดก็ได้ค่ะสาวๆแต่พี่มัสซี่จะรีวิวให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ เริ่มจากการบิดก่อนดีกว่าค่ะ บิดขึ้นบนก็ได้ค่ะ ลงล่างก็ได้ค่ะ แล้วก็ติดเป็น guideline ก่อนเลยค่ะ อันหนึ่ง ติดไล่ลงมาเลยนะคะ ให้เป็นแถวเดียวกัน ทีนี้เราก็เกลียวผมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูทรงที่สองค่ะว่าพี่มัตซี่จะทำยังไงนะคะ ก็แบบนี้เหมือนกันค่ะง่ายๆถ้าเกิดว่าเราอยากได้กิ๊บไม่เยอะนะคะก็เหมือนกันค่ะ ให้ลากแนวเฉียงนะคะสาวๆอย่าลากแนวตรงเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่มัตซี่ลากแนวตรงอันนี้เราลากแนวเฉียงค่ะลากลงมาเลยค่ะให้มันคล้ายๆรูปหัวใจอะค่ะนี่ลากลงมานะคะอันนี้คือเราไม่เกลียวเลยค่ะสาวๆแล้วก็เอากิ๊บเหน็บเลยค่ะ จะสังเกตว่าพี่มัตซี่เก็บเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่มัตซี่จะเก็บอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะมาทบกับตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ลายของกิ๊บนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะสาวๆขาปล่อยผมเราปล่อยไว้นิดนึงค่ะเพื่อให้มันดูเก๋ไก่นิดนึงนะคะแล้วก็เริ่มเหมือนกันเลยค่ะกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ปาดผมมาเลยค่ะ ส่วนปลายผมตรงนี้นะคะเราจะเห็นช่องว่างอยู่นิดนึงเราเก็บให้หมดเลยค่ะสาวๆค่ะให้มันมา continue กับตรงข้างหลังที่พี่มัตซี่เก็บไว้นะคะลายอันแรกของกิ๊บมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ได้ทรงที่สองแล้วนะคะสาวๆค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูอีกทรงหนึ่งนะคะสาวๆขาง่ายนิดเดียวแล้วก็แป๊บเดียวจริงๆค่ะพี่มาซี่ขออนุญาตแกะกิ๊บก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกกิ๊บที่มันเหมือนกันสองอันนะคะสาวๆขาก็คือพี่มาซี่ขอเลือกอันนี้แล้วกันค่ะ เริ่มจากเราปล่อยผมของเราให้มันสยายสลวยสวยเก๋นะคะแล้วก็เก็บฝั่งนี้นะคะหนึ่งเส้นแล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งเส้นค่ะง่ายๆค่ะมาดูกันเลยค่ะพี่มาซี่ทำยังไงนะคะเก็บมาเลยนะคะสาวๆขาแล้วก็ม้วนเก็บขึ้นบนนะคะอย่างนี้ค่ะนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะแค่นี้นะคะ แล้วเอากิ๊บเหน็บเลยค่ะ แค่นี้นะคะแล้วเราก็มาดูฝั่งนี้เลยค่ะสาวๆกะระยะให้ดีนะคะให้มันตรงกันกับฝั่งนี้ถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวมันจะทำให้หน้าของเราเบี้ยวได้แล้วก็ม้วนขึ้นข้างบนค่ะ นิดเดียวแล้วก็ติดให้ตรงกันนะคะ เป็นไงคะสาวๆขาทรงสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใช้ prop มีประโยชน์นะคะสาวๆขา ด้วยมนต์มายาของพี่มัตซี่นะคะเสกให้สาวน้อยคนนี้สวยภายในพริบตาจริงๆค่ะแล้วเราเจอกันสัปดาห์หน้านะคะกับรายการ Women's Talk ในช่วงของพี่มัตซี่นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
โอ้โหก็ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของเรามากๆนะคะ ที่มาแนะนำเคล็ดลับความงามดีๆให้กับเราในวันนี้
ถูกต้องเลยและเคล็ดลับความงามของเรานะคะ ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย แต่ต้องติดตามได้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง True for You ค่ะ
กับรายการ Women's Talk Talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วๆค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ ที่โรงแรมสุโขทัยกรุงเทพค่ะ
และขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากตรีค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ